สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับผม Palachute จาก Channel The Palachute อ่า วันนี้เราก็มาสอนทำเล้าอัตโนมัติใน Minecraft กัน เป็นยังไงไปดู ก็พอเปิดสวิตช์นะครับ ข้างบนนี้จะเป็นเล้าไก่ สมมุติว่าไก่มันไข่ อ่ะ โยนไข่เข้าไป แล้วเรามาดูตรงหีบ จะเห็นว่าเนี่ย ไข่มันจะถูกส่งมาตรงหีบโดยอัตโนมัติ ก็ค่อยๆส่งมา ทีละฟอง อ่ะ ปิดสวิตช์ก่อน โอเค ไปดูกันว่า เอ่อ เจ้าไอ้เล้าเก็บไข่อัตโนมัติเนี่ยทำยังไง ก็ของที่ต้องใช้นะครับ มี dropper Redstone Repeater Redstone Comparator Redstone Lever Hopper Chest และ เอ่อ Redstone Torch เนี่ย เอ่อ คือจริงๆไม่ค่อยจำเป็นครับ Redstone Torch เนี่ยจะใช้หรือไม่ก็ได้ อ่ะ คือเดี๋ยวผมจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเคยกล่าวไว้ในคลิป เอ่อ ก่อนๆแล้ว ก็หลายๆคนอาจจะพอรู้มาบ้างแล้วว่าไอ้เจ้า dropper เนี่ย เราสามารถใช้เป็นตัวกลางในการส่งของข้าม dropper แต่ละอันได้ เดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างง่ายๆให้ดู ก็คือผมเอา dropper นะครับ เรียงกันอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็อ่ะต่อวงจรง่ายๆ อ่ะวาง lever ไว้ตรงนี้ ก็เดี๋ยวอ่ะสมมุติให้มันส่งอะไรเดียเอาอะไรอันนี้ <laughs> อันนี้แล้วกัน ปุ๊บพอเราเปิดสวิตช์เนี่ยครับเปิดสวิตช์เนี่ยครับ คือมันต้องใช้ไอ้วงจรปิดเปิดปิดเปิดเพื่อจะให้มันส่งไปแต่ละอันแต่ละอันนะครับ พอเราเปิดสวิตช์เนี่ยจะเห็นว่าไอ้เจ้าดินเนี่ยครับ มันกระเด็นออกไป เพราะว่า dropper เนี่ยมันส่งข้ามแต่ละอันไปเรื่อยๆจนมันกระเด็นออก อ่ะ เราจะใช้ไอ้แนวคิดเนี่ยนะครับในการทำเล้าอัตโนมัติ ก็ก่อนอื่นเราต้องทำวงจรกระพริบก่อนครับ ต่อดังนี้เลย ตามผมเลย ก็ขั้นแรกก็วาง เอ่อ ไอตัว redstone เอ่อ อะไรนะ redstone comparator แล้วก็ redstone repeater ครับ ก็ตาม ตามที่ อ่า ที่ผมต่อให้ดูเลย ผมจะทำแบบรวดเร็วนะครับ อุ้ย อุ้ย เหมือนจะต่อผิด <laughs> ต่อผิดช่อง อ่ะ นี้เอาออก อ่า เป็นวงอย่างนี้ อ่ะ วางตามนี้เลยก็ได้นะครับ อ่า ทีนี้ก็เปิดวงจรนี้ อ่ะ ทีนี้เราจะได้อันกระพริบแล้ว อยากได้ยาวแค่ไหนก็ลองไปปรับกันดูครับ อันนี้ผมเอายาวแค่นี้พอ step ต่อไปเราก็วาง dropper อ่ะ เดี๋ยวผมตีหินเอาไปกัน เอ้ย ตีดินเอาไปกัน ก็คือ dropper เนี่ยมันจะ work ถ้าเกิดเราวางระดับต่ำกว่า เอ่อ redstone หนึ่งบล็อก ก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับ ก็อ่าวางตามนี้นะครับ dropper เราอยากให้มันไปด้านไหน หมายถึงว่าส่งไอของนะครับ ในที่นี้คือเราจะส่งไข่ไปด้านไหนเนี่ย ก็ให้ปากมันหันมาด้านนั้น อันนี้ผมจะให้หัน ส่งมาทางผมเนี่ย ก็หันมาด้านผม นี่แล้วเราก็วางไอหีบปิดท้าย นี้เราลองทดสอบกัน อ่ะ นี่ส่งเมล็ดพืชมา อ่า เมล็ดพืชก็จะถูกส่งมาที่หีบ ก็ถือว่าวงจรนี้ work อ่ะ ปิดก่อน แล้วทีนี้ต่อไปเนี่ยครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องการที่จะให้มันเก็บไข่อัตโนมัติ ทีนี้เราจะทำยังไง ก่อนอื่น เออเราต้องวาง hopper อ่ะ เดี๋ยวผมทำอันนี้ไปก่อน คือ hopper เนี่ยต้องวางอยู่เหนือ เอ่อ มันชื่ออะไรนะ ไออ๋อ dropper <laughs> ลืมชื่อ อ่ะ hopper ต้องวางเหนือ dropper ตอนวางครับสังเกตดีๆว่าไอตรงปลาย hopper เนี่ย มันต่อกับไอ dropper หรือเปล่า อ่ะทีนี้ผมวาง hopper ไว้ด้านบนเสร็จแล้วก็ตามด้วย dropper เนี่ยครับไอตรงตรงแท่งเนี่ยมันต้องต่อกับ dropper นะครับ ตรงแท่งนั้น ถ้าเกิดฝาฝามันไม่ต่อกับ dropper เนี่ยมันจะไม่ส่งให้ อ่ะนี่เราลองทดทดสอบวงจรดู อ้าวไม่มา เออ ยังไม่มา เดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ เอ้ยมันก็ถูกส่งไปแล้วนี่หว่า อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวมันส่งไปส่ง อ๋อนี่ไง เพราะว่า <laughs> ไอไอไอปากของ dropper มันกระโดดขึ้นด้านบน อ่ะเดี๋ยวผมต่อใหม่ คือตอนต่อเนี่ยครับ มันจะต้องมีแบบขั้นตอนนิดนึงลองทำตามผมนะครับ คือเราวางดินไว้ก่อน แล้ววาง hopper ไว้ด้านบน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยวาง dropper ครับ อย่างนี้ โอ้ย กดผิด อ่ะ วางเนี่ยครับ เสร็จแล้วเนี่ย อ่ะลองดู เสร็จแล้วเนี่ยเราลองทดสอบดู อันนี้น่าจะ work ละ work ไหมอ่า นี่ไง work ละ redstone ก็จะถูกส่งมาเรื่อยๆ เมื่อกี้มันไม่ work เพราะว่ามันส่งไปกลับไปกลับระหว่าง hopper กับ dropper อันแรก อ่ะ โอเค เนี่ย อันนี้คือเบื้องต้นครับ หลังจากนี้เนี่ย เราอยากจะทำเป็นเล้า ก็ง่ายเลย ก็แค่ก่อดินขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน ก็คือเราก่อดินขึ้นมา เพื่อที่จะเอ่อทำเป็นพื้นเล้า เล้าไก่ เออ อ่ะ ต่อดินขึ้นมา เดี๋ยวมันต้องใช้เวลาสักหน่อย <laughs> อ่า ต่อ เดี๋ยวผมจะทำเป็นเล้าแบบขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ เอา เอาแค่ตามตัวอย่างที่ผมทำให้ดูในตอนแรก ฮะ ต่อไปกัน เฮ้ย ต้องกว้าง ด้านนี้ต้องกว้างอีกนิดนึง โอเค อ่ะ ด้านนี้อีกหน่อย อ่า อ่ะ เรียบร้อย ได้ละ ต่อไปเราก็ต้องการรั้ว เดี๋ยว เออ รั้ว เอารั้วมา เดี๋ยวเอารั้วมาใส่เพื่อเป็นแบบกั้นเป็นคอกขึ้นมา อ่า ใส่รั้ว อันนี้ อันนี้ไม่ รั้วไม่มีประตูนะฮะ อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ ก็ตอนใช้จริงก็ลองไปปรับใช้ดูครับ อ่ะ อันนี้เราเสร็จแล้วรั้วแล้ว สมมุติว่าเราต้อนไก่เข้ามาในรั้วนี้ได้แล้วนะครับ อ่ะ ไก่ก็จะอยู่ในรั้ว อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> กดผิด อ่ะ นี่เรามีไก่อยู่ในรั้วแล้ว ทีนี้ไก่พอไก่มันไข่เนี่ย มันก็จะลงไปในท่อ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใส่อะไรไปเลยเนี่ย มันก็จะไม่ลงท่อ ดังนั้นเราต้องเทน้ำไปครับ ตอนเราเทน้ำเนี่ย เราเทไปสี่มุม สี่มุมของเล้า เนี่ยครับ แต่ละมุมสี่มุม อ่ะ แล้วทีนี้จะเห็นว่าไม่ว่าไอ้ไข่เนี่ยจะอยู่ตรงไหนเนี่ย มันก็จะถูกพัดลงไปตรงกลาง ซึ่งมี hopper อยู่ แล้วทีนี้มันก็จะไอ้เข้ามาอยู่ตรงไอ้หีบเข้าหีบ อ่ะ เราทดสอบดู สมมติว่าไก่ไข่ออกมาแล้ว เป็นรั้ว เรามาดู อ่า เห็นไหมครับ รั้วก็จะถูกส่งมา โอเค นี่เป็นวงจร เอ่อ ง่ายๆของ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> วงจรง่ายๆสำหรับทำเล้าที่เก็บไข่ให้เราอัตโนมัติ เราไม่ต้องเดินเข้าไปเก็บเอง ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนถัดไป สวัสดีครับ